เราก็รู้สึกว่าก็แค่พูดอะก็พูดผิดก็ผิดก็แล้วไงก็ ทำไมพูดไม่ได้ก็พูดไม่ได้ก็แค่ยอมรับก่อนว่าพูดไม่ได้ ไม่เห็นต้องน่าอายเลย รู้ออกปะ ผมรู้สึกว่า คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะ perfect ทุกอย่างทุกคนเป็นมนุษย์ ทุกคนมีความไม่ perfect ผมรู้สึกว่าความไม่ perfect มันคือความ perfect ในทุกๆคนอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าแบบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับในความไม่ perfect ของตัวเองได้ ก็มีความสุขขึ้นเยอะเลยอะคือผมไม่อายที่จะแบบเฮ้ยผมมานั่งเรียนนะผมนึกศัพท์ไม่ออกนะผมพูดผิดนะ แล้วต่อไปนี้ก็คือ ใครจะล้อผมก็ไม่ล้อไปดิก็ ก็รู้ตัวว่าแบบก็เนี่ยข้อเสีย อันนี้คือจุดอ่อนแล้ว ใช่ปะแล้วไงอะรู้ นึกออกปะ ก็ว่าแค่ ยอมรับจุดอ่อนตัวเองให้ได้ว่าเฮ้ยเราไม่ดีอันนี้เราก็เนี่ยข้อไม่ดีของฉันแล้วหรือว่า สิ่งที่ฉันไม่รู้ แค่นั้นเลยแล้วก็ต่อไปก็จะใครมาล้อหรืออะไรก็คือไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วเพราะเรายอมรับในตัวเองตั้งแต่แรกแล้วว่า ก็ใช่ ไม่ได้ผิดอะไรเลยใช่ฉันไม่เก่งฉันต้องการเวลาในการฝึกแค่นั้นเอง ไม่หมายถึงว่าเล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีใครล้อแต่หมายถึงว่าเล่าสู่กันฟังว่าแบบ พอเรายอมรับในข้อผิดพลาดของตัวเองได้มันก็จะทำให้แบบ ต่อไปไม่ว่าใครจะมาทำอะไรเราก็ตามเราก็จะรู้สึกว่า แล้วไง ใครจะล้ออะไรเรา